ไปอยู่ตรงนู้น
ลุงเป๊กมากับผมยืนกับผมสิ
ทำไมยืนใกล้ไม่ได้เหรอ กลัว
มึงหลุดออกมาจากศาลนู้นหรือเปล่า
อะไรนะ
หลุดออกมาจากศาลนู้นหรือเปล่า
เล่นแล้ว ไม่ได้มาจากศาล มาจากใต้ถุนโรงแรม
ลูกเป๊กครับผมขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ
ครับ ทำไมครับ
คุณใส่เสื้อตัวนี้มันล่อแหลมเกินไปรบกวนช่วยเปลี่ยนด้วยครับ อันตรายครับ
เปลี่ยนเลยลุงเป๊ก
เราใส่ไม่ได้ดูอะไรเลยมั้ง เขาบอกอยู่ห้ามดู
เร็วลุงเป๊ก เดี๋ยวมันเป็นดราม่าเอา
ใส่ดีๆนะ มันลอยแหลมนางคุณดูจะไล่จะกี่คนน่ะ
โอ้โห ลุงเป๊ก ใส่เสื้อให้ดีเนี่ยมันอนาจารเนี่ย
เปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ด่วนครับ
ลุงเป๊กนี่มันกางเกง
มึงดูไงเป็นไง
ก็เนี่ยกางเกงดูยังไงก็แบบ อ่ะยังไง
มันกางเกงแล้วเนี่ย
เออเสื้อจริงว่ะ
เออว่ะ เออว่ะเสื้อว่ะ เออว่ะเสื้อว่ะ
อุ้ยเอวลอยซะด้วย
อดีตพี่น้องประชาชนชาวไทยนะ หมดยังหมดยัง ดิจิตอลหมดยัง ฮะ ไม่ได้เลยเหรอ เออ ฉันก็ไม่ได้
แล้วจะพูดทำไม
รอเฟสสองเองไม่มาเลยสัส
มันเจอใครไม่รู้รูปร่างไม่เป็นคนเลย
อะ มึงรูปร่าง
ลุงเป๊กก็แหละ
ยังกูไม่เหมือนคนใครจะเหมือนคนวะ
ผมเนี่ยเหมือนคนสุดแล้ว
ใคร
ผมเนี่ยแหละ
คนจนเละที่มึงอะ อย่างกูเนี่ย เห็นทรงกูแบบเนี้ยเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมแต่สังคมแม่งไม่ยอมรับ หนู บอกตรง หน้าตาพี่อาจจะเหมือนโจร แต่พี่ก็อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้นในใจ
เดี๋ยวกูตบหน้าเลยหน้าเหม็นหน้าหมาหน้าควาย ไปให้ห่างไกลหน้ากูไป
สวยจังไรเอ้ย
จังเลย
สวยจังเลย
กู จะไม่อยากพูดกับมึงแล้ว
วันนี้ ดูสิ
อย่ามาแตะต้องกูนะ อย่ามาแตะต้องกูนะ
ร้องได้ไหม
โอ้เพลงนี้เคยฟังพ่อกับแม่ร้อง
ขอเสียงปรบมือหน่อยขอบคุณครับขอบคุณ
สุดยอดครับสุดยอด
นี่พี่มันไม่ฉันเฮ้ย
มาก ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องนุ่นนะครับ
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับขอให้ร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวโน่น
อะไร อ๋อ
อันนี้สีตกหรือเขาจงใจ
อันนี้มันยังไม่สุก อันนี้มันสุกแล้ว
สุกแล้ว
เดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่ง
เหรอ
เสื้อเนี่ย เอาแขวนไหมแขวนไหม
ฮะ
แขวนไหมแขวนติดไว้ เก็บไว้ให้ดีเก็บไว้ให้ดีเขาให้มาเนี่ยนะ
จะเก็บไว้ตลอดชีวิตเชียว ว่ามาเล่นที่นี่ ได้แล้ว ชัดเจนสำเนาถูกต้อง ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ความเมตตากับน้องนุ่นนะครับ ขอให้รักน้อง
ขอบคุณครับสำหรับน้ำใจนะครับที่ มอบให้กับนางเอกน้องนุ่นนะครับ
และประกาศด้วยที่มอบให้กับพระเอกเป๊ก
และขอบคุณครับที่มอบให้กับพระเอก
อ้าวแล้วชื่อหายไปไหนอ่ะ ใครอยากจะให้ติดใจแม่งทั้งนั้น
อ่ะลองเลยลองต่อเอง
เปรี้ยว ลมพัดช่ำ
ไม่ต้องกลัวครับปล่อยสโมคครับ
เนี่ย ลิเกนะไม่ใช่ยุงลาย
มันเป็นเอฟเฟกต์มันเป็นเอฟเฟกต์
อย่าปล่อยบ่อย
ตกใจเหมือนกัน
ตกใจไหม
แต่ก็วิ่งนะเมื่อกี้ ก็วิ่งไปนู่นเลย
เกือบจะวิ่งเหมือนกัน
จริง
พอนะขอโทษนะขอร้องนะ จะแบบเอาเต็มๆพระเอกนางเอกเขาจะเกี่ยวกัน